สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปเนื้อคู่ตามหลักโหราศาสตร์ของชาวราศีกรกฎกันนะคะ เพราะว่าก็ทำไปแล้ว3ราศี ทำไว้อยู่ใน playlist ลองไปเปิดดูนะ ก็ที่ทำไปแล้วก็จะมีราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีมิถุน ก็ลองไปเช็คดูกันนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าเรามาเช็คกันว่าคุณเนี่ยเป็นราศีกรกฎ 100% ไหม คุณถ้าเกิดอยู่วันที่ช่วงวันที่นี่คือ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมเนี่ย คุณก็ถือว่าคุณเป็นชาวราศีกรกฎนะคะ ทีนี้มาดูเวลานิดนึง เวลาเนี่ยเป็นการประมาณการคร่าวๆนะ ถ้าคุณเกิดในช่วงตีห้า 1 นาทีถึง 7 โมงเช้าเนี่ย คุณก็เป็นมีลัคนาเป็นกรกฎ แสดงว่าคุณเป็นกรกฎ 100% เวลาคุณไปดู ดวงใน 12 ราศีเนี่ย คุณดูกรกฎได้อย่างเดียวเลย แต่บางกรณีบางคนน่ะ เกิดวันที่ช่วงนี้ แต่เวลาเกิด คุณไม่ได้อยู่ ในกรอบเวลานี้แล้วก็แสดงว่าคุณต้องเป็นลัคนาอื่น คุณอาจจะเป็นมังกรก็ได้ เป็นมิถุน เป็นเมษ เป็นพฤษภก็ได้ เวลาคุณไปดูดวงใน 12 ราศีเนี่ย คุณก็ต้องดู 2 แบบเลย ดูกรกฎ ส่วนหนึ่งคือประมาณ 20% และอีก 80% น่ะ จะเป็นลัคนาคือราศีอะไรอ่ะ อาจจะเป็นมังกรอย่างเงี้ย น่ะ คือให้ดูประกอบกันไป เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่จะไปเหมือนกับกรกฎ มีเรื่องราวเกี่ยวกับกรกฎส่วนหนึ่งด้วย แต่ประมาณแค่ 20% เอง อีก 80% น่ะ จะเป็นในเรื่องของลัคนาคุณนะ อันนั้นจะชัด อันนี้คือก็ให้ไปดูนะ เพราะว่าแต่ละคนนับรู้ว่า เวลาเกิดเป็นยังไงกันบ้าง เพียงแต่ว่ายกตัวอย่างคนที่ เกิดช่วงเวลาเนี้ยประมาณการเนี้ยคุณเป็นกรกฎ 100% แน่ๆ ทีนี้เราก็ดูว่า เนื้อคู่ของชาวราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้าง เห็นไหมคะ ฝั่งตรงข้ามนี่คือตำแหน่งคู่ครอง ทีนี้เดี๋ยวบอกอย่างหนึ่งว่าในคู่ครองเนี่ยก็ยังมีความหมายอีกนะ เราอยู่ดูได้ในเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้ ดูในเรื่องของการเล่นหุ้นก็ได้ ดูในเรื่องของเพศตรงข้าม หรือการ ประสานงานต่างๆ หรือการ connection ต่างๆ ที่มีเจ้าของบริษัทเป็นเพศตรงข้ามก็ได้ แม้กระทั่งถึงเรื่อง ของสัญญา คู่สัญญาต่างๆก็ได้ ที่เป็นเพศตรงข้าม อันนี้คือใช้ดูได้ แต่ทีนี้เราดูในเรื่องคู่ครองใช่ไหม เราก็ดูว่า คู่ครองของคุณเนี่ย ชาวราศีกรกฎน่ะ จะบอกว่าในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เพราะอะไร บางคนน่ะจะมีดาวอยู่ในนี้อีก 2 ดวง 3 ดวง บางคนก็ไม่มีเลย แต่น้าก็เลยพูดถึงในกรณีคนที่ไม่มีดาวอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะ เราก็จะใช้ดาวเจ้าเรือนของราศีมังกรคือดาวเสาร์ว่าคู่ครองของชาวราศีกรกฎเป็นยังไง ทีนี้ก็เลยบอกว่า คู่ครองของชาวราศีกรกฎเนี่ย เป็นดาวเสาร์ปุ๊บ ดาวเสาร์เขาจะเป็นแม่ธาตุดิน แสดงว่าคู่ครองคุณจะเป็นคนที่หัวโบราณ มีความหนักแน่น มีความอดทน เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่ง เป็นคนเงียบ เป็นคน ดุ แล้วก็มีความใจร้อน บางคนเนี่ย คู่ครองคุณอาจจะมี ก็เรียกว่า มีอายุมากกว่าคุณก็ได้ หรือ ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มีใบหน้าที่แก่กว่าคุณ หรือมีความรู้ ความรับผิดชอบ เป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณก็ได้ ทีนี้เราก็ดูว่าเนื้อคู่ในด้านก็แบบดีเนี่ยเป็นยังไง เราก็ดูที่ดาวเสาร์ก่อน เห็นไหมคะ ดาวเสาร์ไปอยู่ตรงไหน ดาวคู่ครองคุณอยู่ไหน ดาวคู่ครองคุณไปอยู่เรือนสาชะ อยู่ในเรือนสาชะแสดงว่าคู่ครองคุณคนนี้จะเป็นคนที่ เจรจาเก่ง การติดต่อประสานงานต่างๆ รวมถึงเป็นคนที่ช่างสังสรรค์ สนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้ก็ได้ แล้วก็ บางคนเนี่ย จะพบจากการติดต่อ การสื่อสาร การเดินทางต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วบางคนเองก็จะเจอจากการ เรียกการติดต่อสื่อสาร การเดินทางก็ได้ หรือ มีเพื่อนแนะนำให้ก็ได้ หรือบางคนก็ได้เพื่อนเป็นแฟนเนี่ย เป็นคู่ครองของคุณเองเนี่ย มาจากเพื่อนคุณเนี่ย ทีเนี้ยดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนพุธอย่างเงี้ย ก็เป็นคู่สมพล คือจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ทีนี้ คิดว่าทุกคนต้องถามว่า เอ๊ะ แล้วจะดียังไงล่ะ ทีนี้เรามาดูว่าจะดียังไง ดาวพุธน่ะ ดาว เจ้าเรือนของสาชะ ดาวพุธไปอยู่ไหน ดาวพุธไปอยู่ที่เรือนการเงินของคุณ เห็นไหม แสดงว่า คู่ครองคุณคนนี้ จะเป็นคนมีเงินนะ หนึ่งแล้วนะ หรือบางคนน่ะ ถึงไม่มีเงินเนี่ย แต่งงานกันไปอ่ะ ใช้ชีวิตคู่เนี่ย จะทำให้เกิดเงินเกิดทอง สามารถสร้างชีวิตให้รวยขึ้น เกิดขึ้น แล้วทีเนี้ย ดาวเราก็ดูว่าดาวเจ้าเรือนการเงินคืออะไร คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์อยู่ไหน ดาวอาทิตย์ก็อยู่ที่เรือนของเขาเองเป็นเกษตร ทีเนี้ย พุธกับอาทิตย์อยู่คู่กันเขาเรียกว่าคู่วิชาการ คู่วางแผน แสดงว่าถ้าในพื้นชะตาเดิมของใครดูไปแบบเนี้ย ก็อาจจะ ช่วยกันวางแผนในเรื่องของการบริหารการเงินให้ดีๆ ทำให้คนทั้งสองคนรวยได้ เนี่ยคือ มันก็บริบท นะก็ถือว่าตรงนี้ถือว่าเป็นได้คู่ที่ดี อันนี้ก็คือ ถ้า ใครอยากจะมีคู่ อันนี้มีไปเหอะ คู่ดีๆอย่างนี้ก็มีกันไป แล้วก็บอกว่าถ้ายิ่ง สองคน ถือศีลห้าทั้งคู่ ก็ยิ่งสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับตัวครอบครัวคุณเอง แต่เน้นข้อ3ให้แม่นศีลขอโทษนะคะศีลข้อ3อ่ะยึดกันให้แม่น และปัญหาเรื่องของ มือที่3เนี่ยจะไม่เกิดขึ้น มีก็มีได้เจอคู่ที่ดีๆแล้วเนี่ยควรจะรักษากันไว้ให้ดีๆ อย่าปล่อยทิ้ง ว่างไม่สนใจกัน เพราะเดี๋ยวเวลาที่ อย่างดวงคนที่เจอคู่ดีๆเนี่ย ในระหว่างทางเนี่ยเวลาที่ดาวจรในแต่ละเดือนเนี่ย ถ้ามีดาวที่เป็นคู่ขัดแย้งมาอยู่เนี่ย สมมตินะถ้าเวลาดาวจรในแต่ละเดือนนะ มีดาวคู่ขัดแย้งมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บอาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของความคิดเห็นความใจร้อน ก็ได้ แต่นะคิดว่า ถ้าคุณ ถือศีลห้าอะไรกันอย่างเงี้ย มีอะไรกันมานั่งคุยกันและปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้แม้กระทั่งคุณจะทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะมีปัญหา อุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น ถ้า คุณยึดถือศีลห้าที่นาบอกนะ ปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้มีอาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเองก็ได้ มันจะเกี่ยวหมดน่ะ ก็ถึงบอกว่า ทำความดียึดศีลถือศีลห้าให้ได้เนี่ย นะก็มองว่า ในเรื่องของครอบครัวเองอ่ะมันไม่น่ามีปัญหาอะไรต่อให้มีปัญหาเกิดขึ้นบ้างเราก็มานั่งคุยกันอะไรกันทำความปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ให้นึกถึงตอนที่ คุณตัดสินใจ เลือก ผู้หญิงผู้ชายคนนี้แต่งงานเพราะสาเหตุอะไรก็ต้องมาดูของแต่ละคนนะว่าสาเหตุอะไรกันอันนี้นะก็ฝากไว้นะสำหรับคนที่มีคู่ที่ดีๆถ้าคุณมีเพชรอยู่ในมือแล้วอ่ะคุณก็ต้องดูแลเพชรเม็ดนี้ให้ดีๆเพชรเม็ดนี้มันก็จะงามอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าไม่มีการดูแลใจใส่กันนะเพชรเม็ดเนี้ยมันอาจจะมีความหมองเกิดขึ้นได้ อันนี้เราฝากนะคะ ทีนี้เราก็มาดู ตัวอย่างเนื้อคู่ที่ไม่ดีกันบ้างว่าเป็นยังไง เรารู้แล้วนะดาวเสาร์เป็นยังไง ทีนี้เราก็ดูว่าดาวคู่ครองคุณอยู่ไหน อ้าว ดาวคู่ครองคุณไปอยู่ที่ เรือนปุตตะ นะดาวเสาร์อยู่เรือนปุตตะ แสดงว่าคู่ครองคุณจะเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆก็ได้ หรืออายุน้อยกว่าก็ได้ เป็นคนที่ขยัน มีความอดทน และทีนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ไม่ค่อยชอบอยู่ติดกับที่ก็ได้นะ ทีนี้เราก็ดูว่า ดาวเจ้าเรือนปุตตะคือใคร คือดาวอังคารใช่ไหมคะ ดาวอังคารก็เป็นเกษตร ก็อยู่ ในเรือนตัวเอง แล้วเจอกับเสา อย่างเงี้ย เขาเรียกว่าคู่อุบัติเหตุ คู่ขัดแย้ง ก็มองว่า มันอาจจะมีความ ถ้าในพื้นชะตาเดิมของใครเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อันเนี้ยจะมีความใจร้อน ความ จะมีการทะเลาะเกิดขึ้นได้ แล้วอย่างเงี้ย ก็มีการเรียกว่าเจ็บตัวเกิดขึ้น มีการตีกันเกิดขึ้นได้ ก็เลยบอกว่าอย่างเงี้ย ถ้าไปดูดวงแล้วผลปรากฏว่ามีดาวอังคารกับดาวเสาร์เป็นอย่างนี้นะ เป็นน้านะ ถ้านักพยากรณ์เขาบอกว่าเฮ้ยคุณมีคู่ดวงไม่ดีเงี้ย เราอะ ตัดสินใจเลยว่า ไม่มี ใช้ชีวิตโสดเลย ไปเรียน ต่อยอดให้ตัวเอง เรียนให้มีความรู้สูงๆ พัฒนาตัวเอง ทำหน้าการงานให้เจริญเติบโต ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ย อัปเกรดตัวเราขึ้นไปเยอะ คุณเองหาเงินทองได้เยอะ คุณอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยว ไม่มีใครไปตามหึงหวงคุณด้วย เพราะว่าอย่างกรณีเงี้ย ขี้หึง อังคารก็ขี้หึง เสาร์ก็ขี้หึง เวลาที่ตามข่าวเห็นไหม ที่ตีกัน หัวร้างข้างแตก ก็อย่างนี้ ที่ เสียชีวิต ก็เป็นแบบนี้ ถ้า ไม่รู้ อันนี้คือนี่คือเป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ถ้าเราไปดูดวงแล้ว แล้วเขาทักแบบเนี้ย เราก็ไม่ต้องไปมี นั่นน่ะ ไปทำไปโฟกัสเรื่องของการงานการเงินไปเลย จะได้สบายใจ บางทีอ่ะ การใช้ชีวิตโสดนะคิดว่า มันก็ดีด้วยนะ เพราะอะไร เราอ่ะอยากจะไปไหนก็ไปได้ อยากจะเที่ยวไหนก็เที่ยวได้ ไม่มีใครเขาว่าเรา บางทีอ่ะนะคิดว่าคนที่มีคู่เขาอาจจะอิจฉาคนโสดมากกว่าอีก เพราะอะไร อยากไปไหนก็ไปได้ใช่ไหม แต่คน มีชีวิตคู่ เวลาเขาจะทำอะไรอ่ะ เขาก็ต้องเกรงใจคนข้างๆเขาอยู่ใช่ไหม อย่างคนโสดเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำได้ ไม่มีใครเขาว่า นี่ไง มันก็ดีอย่างนึง ไม่ต้องไปกลัวเหงาหรอก เพราะอะไร คุณอย่า บางคนน่ะ นะพูดเลยว่าคนโสดบางคนน่ะ กลัวความเหงา อย่างบางทีก็คือแบบ คือพอแบบ อย่างยกตัวอย่างฟังนะ บางคนอยู่คอนโด อยู่คนเดียวเงี้ย คนโสดไปอยู่คอนโด เช่าคอนโดอยู่เงี้ย ไม่ได้อยู่ที่บ้าน คุณไปเที่ยวกับเพื่อน คุณก็สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ แต่คุณกลับเข้าคอนโด คุณก็เหมือนกับ ไม่มีเพื่อน เหงา กำลังจะบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณเหงาเนี่ย อันเนี้ยอย่าไปคิด ไม่เหงาหรอก ถ้าคุณ จะบอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเหงา มันเป็นการปลูกฝัง คำว่าเหงาอ่ะในจิตใจของคุณเอง ถ้าคุณพูดทุกวัน เฮ้ย มันเหงา มันเหงา หัวใจคุณน่ะมันจะหงอย พูดง่ายๆเลย เราลองเปลี่ยนใหม่ ลองหา สมมติว่าคุณไปเที่ยว กับเพื่อน อาทิตย์นี้ไม่ได้เที่ยวกับเพื่อน คุณก็หากิจกรรมอย่างอื่นทำ ดูหนัง ฟังเพลงอะไรของคุณ หรือหาหนังสืออะไรที่คุณชอบมาอ่าน หรือไปเปิดก็ได้ไปเรียนคอร์สอะไรก็ได้ที่คุณชอบ เนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ มันก็จะไม่เหงาหรอก เดี๋ยวคุณก็จะมีเพื่อนตรงที่คุณไปเรียน ได้คุย ได้คุยกันปรึกษาเรื่องที่เรียนอะไรประมาณนี้ หรือบางคนน่ะ ถ้าคุณน่ะ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณลองกลับไปดูท่านดูดิ ถ้าคุณคิดว่าคุณเหงาแล้วคิดว่าพ่อกับแม่คุณน่ะจะเหงาไหม เนี่ยเรามีเวลาถ้าอาทิตย์ไหนเราไม่ได้เที่ยวกับเพื่อน และเราไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่เราอยู่คอนโดเนี่ย เรากลับไปเยี่ยมท่าน ไปดูแลท่าน ไปนั่งคุยกับท่าน น่าเดี๋ยวเวลามันก็หมดไปแล้ว มันไม่เหงาหรอก นะได้บอกว่า ถ้าใคร คิดว่าตัวเองจะเหงานะ เนี่ย มันเป็นการปลูกฝังในจิตตัวเองว่า เฮ้ย มันอยู่คนเดียวมันเหงานะ มันเหงานะ เนี่ย พูดบ่อยๆ หัวใจคุณมันจะหงอย เราลองเปลี่ยน เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ถ้าบางคนสมมติว่าโทษนะคะ ขอโทษนะ ถ้าบางคนไม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย เราเอาเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น จิตอาสาที่ไหนก็ได้ อย่างโรงเขาเรียกโรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ย เขาก็มีให้ไป อ่านหนังสือเสียง ให้คนตาบอดฟังใช่ไหม ถ้าเราเป็นคนที่ เป็นคนก็ลองไปอ่านดูแหละนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกคนที่เสียงเพราะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ต้องไปดูนะ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ ออกกำลังกายก็ได้ ออกกำลังกายก็ดี มันก็จะมีประโยชน์กับตัวเอง ทำให้ร่างกายแข็งแรง หุ่นดีขึ้นอีก หน้าตาก็สดใสเกิดขึ้น ก็เลยฝากบอกเอาไว้กันว่า ถ้าอย่าไปกลัวความเหงา ความเหงาไม่สามารถทำอะไรตัวคุณได้ ถ้าคุณไม่เปิดช่องว่างให้ความเหงาเข้ามาหาตัวคุณ เวลากิจกรรมมีเยอะแยะเลือกที่จะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันเนาะ เพราะว่าน้าคิดว่าคนโสดบางคนน่ะ คือชีวิตอยู่คนเดียว แล้วก็คิดว่าตัวเองแบบเหงาไม่มีใครไม่มีเพื่อน อันไม่ใช่เลย เราหากิจกรรมอย่างอื่นทำได้ เพราะว่าถ้าคุณคิดว่าคุณเหงาบ่อยๆเนี่ย พูดถึงเรื่องของความเหงาก่อน เพราะว่าอะไรอ่ะ อย่างคนที่คิดว่าตัวเองเหงาบ่อยๆเนี่ย มันจะพ่วงมาด้วยของอีกโรคหนึ่งคือโรคซึมเศร้า คือทุกคนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นราศีไหนอ่ะ ต้องฝึกใช้ชีวิตอยู่คนเดียวให้เป็น เพราะวันหนึ่งอ่ะทุกคนอ่ะก็ต้องอยู่คนเดียวแหละ อันนี้คือก็ฝากไว้สำหรับทุกคนเลยนะคะ คือถ้าวันหนึ่งเราต้องอยู่คนเดียว เราต้องใช้ชีวิตให้ได้ เราก็ไปทำกิจกรรมอ่ะ กิจกรรมมันมีเยอะแยะแหละ แต่แบบที่บอกอ่ะ ความสุขความทุกข์อยู่รอบตัวเราเอง เราจะเลือกหยิบอะไรมา จะเลือกหยิบสุข หรือจะเลือกหยิบทุกข์เข้ามาหาตัวเรา ทุกคนรู้หมดอะว่าอะไรคือสุข อะไรคือทุกข์ อันนี้นี่ก็ฝากไว้นะคะ ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน แล้วก็มากดติดตาม กดแชร์ต่างๆเนี่ย ก็ขอให้ทุกคนนะพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงน้องหมาเพื่อนบ้านบ้างเนาะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ